หวกหวกด้วยบ้านเก็บหวกด้วยบ้านคนมันนี่
เข้าร่มเข้าร่ม
เอาแพท
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่ที่สวน
มันยายเท่า
ยายเท่า เช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ นี่เราจะพาทุกคนมาดูการ ซ่อนหวกนะครับ
แมตตี้
วันนี้อากาศร้อนนิดนึงครับ
เอาปูมาใส่หมกหวกหมกหวกด้วยบ้านเก็บหวกด้วยบ้านคนมันนี่
เข้าร่มเข้าร่ม
เอาแพท
แดด
ตอนหวกมกกินแรงก่อนมานี่
ร้านหน่อยคอย
อาหารบ้านบ้าน
อย่าเฝ้า อย่าเพิ่งเอาลงมา
เอาไว้หันละแพท เอาว่างไว้ว่าแม่นว่าลงน้ำได้เอาว่างใส่คันแท้ไว้
สอนแย่งแย่งแย่งสอนหวก แย่งหวกมาแรง ได้บ่
ได้ตัว
โอ้ยเดี๋ยวไปสอนอยู่ให้หน้าขาย
ถือบ่ถือบ่
ที่ยังเหี่ยก็มีเลย
แต่สมัยตะกี้ได้เนาะ
โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ เอาครูมาใส่
โอ้
ตัวงามตัวงาม
ตัวนั่น
หัวก็เลี้ยงกินเอง จะเป็นขาแล้วเป็นตัวเล็กแล้ว
โตแล้ว
ใครไปจับออกปาด
บอก
เฮียเฮียเฮีย
วิธี
เฮียเฮีย
เฝ้าเฝ้า
หวกใส่คุก็ได้
ละ
เฮียเฮีย
ตอนพูดเดียวเท่านี้
ตัวใหญ่เป็นขาแล้วออกขาแล้ว
เฮียมันเฮีย
เข้าร่มมันแดดมันจะเป็นไข้
โอ้ตัวใหญ่จังเลย
เฮ้ย แดดไม่ธรรมดา
วันนี้ฮ้อนแห้ง
ฮ้อนหลายแดดหลายมื้อนี้แดดฝนบ่ตก
น้ำฮ้อน
นี่ตัวนึง
สวดสวดเลย
น้ำฮ้อน
ฮะ
หวกเข้า
มันตก
เก็บเก็บเอาเก็บเอาเฮีย
แก่บ่ หวกตายแดด
ฮะ
แค่เดียวบ่
ตอนอีก
โอ
สุดยอด
้ แล้วนะครับเราดูการแต่งตัวของเขา
ด้านคนไทย
เป็นแฟชั่นนะครับ
แฟชั่นกับหวก
สมัยเด็กๆก็ไปซ่อนหวกตามนาเดี๋ยวนี้ไม่ไป
แพทไปเขาหุ้มผุดแม่แพทถอยออกถอยออกแพท
เลี้ยงเอง กินเองสะอาด
ลงให้ที่สอง
บ่ได้ใส่สารเคมี
ให้แรกผ่านไป ให้หน้าให้ที่สองเริ่มขึ้นอีกแล้ว นักล่าหวกนักล่าหวก หาแนวกินเลี้ยง
บ่ย่านแดดเด้อจ้ะ แต่สมัยสอนบ่เคยใส่
สอนหวกไปแกงซะน้ำไม่สมมานี่
เสื้อยาวดอกบ่ย่านแดดเกิดมานั่น แดดเท่าไรแห้งดีหวกมันเข้าแก่
ยัง
หวกมันเข้าแก่ให้หน้า
โอ้มาทางพี่นะ
เออหวกเข้าแก่ให้หน้าเด้อจ้า
เอาล้อมอ้อมให้หน้าเลย บางให้นี่สิมีแมงหลังงำบ่
แมงละง่ำ
แมงละงำ
แมงเอียด แมงเอียดก็มีเด้ แมงเอียดแมงละง่ำ
ล่องกลางวัน
ตอนจนเอาให้หัว
โอ้ยหลายรอบแท้
เจ๊สองเลย
คนจะได้รับแกเนาะ
โอเคครับ
เอาให้ถูกหมดทั้งตัวเลยเหรอ
ตอนนี้กำลังสอนลง ให้ที่สองจอยนี่แหละ กำลังสอนหวกเขาแก่นะคะแก่
นี่แหละแก
นี่แล้วก็ลาก
เขาเรียกว่าแกคันแท
เนี่ย อันนี้สิเริ่มกัดหางอันนี้เป็นตัวแล้ว มีสามรุ่น
มานั่งนี่ก็ได้ตัว
มานั่งนี่เราจะเอา
รุ่นนี้กินรุ่นนี้กินเนี่ย
กระมังแหม่กระมังถุงมืออยู่ใส่
รุ่นนี้ต้องไปปล่อย กบหน่อยต้องไปปล่อยลงหนอง
ตัวนี้พวกนี้ต้องไปปล่อยนะครับ
เอาไปปล่อยไปเลี้ยงไว้เป็นกบ
เอาจะมาเบิ่งเนี่ย
อันนี้เอิ้นหวก
จะมาเบิ่งเนี่ย
อันนี้เอิ้นหวกพ่อมีหางเหรอเป็นกบหน่อย
เอากระฟูหน่อย
เอาแยก
เพชรไปเอาตังมาเพชรไป
บ่มี
นั่นแม่นั่นแม่ตั้ง
ชวาบ นี่เขาเรียกว่าวิธีอะไรครับ
ใส่หวก
วิธี
ใส่ขี้หวก
ใส่ขี้หัว
ไส้ขี้หวก นี่ครับคือวิธี
อย่างนี้บีบ
นี่คือวิธี
บีบบีบรีดรีดออก
เบาๆรีดออก ชึบ มันก็จะไม่มีขี้
บัดนี้เสียวลงเขาวิ่งเนี่ยบัด
วิธีต่อไปนะครับ
เอาวิ่งสวิงเอาเทใส่สวิงบ้านเฮานี่แหละ
ก็เหมือนการ
ใส่
กรองสิ่งสกปรกออกนั่นเองครับ
ฮ้อนน้ำไหนยัง อย่าฝ่าเขาต้องเอาลง ก็เอาลงล่าง ตีเทียหาเทียแล้ว จนมันสะอาดละ เห็นบ่มันเริ่มบ่มีนั่นแล้ว แล้วบ่มีไอ้ขี้หลงเหลือแล้วอันนี้เขาก็ให้จังซี่บัดนี้เขาก็ฮ้อนแบบนี้
ฮอน
เฮ็ดแบบนี้
นี่ขั้นตอนต่อไป สวยมากเลย
ปุ๊บโอ้ เรียบร้อยล้างเสร็จแล้ว ปรุงรส
เขาใส่เขาเฮ็ดมากินแรกไว้แม่เนี่ย ใส่รสดีนิดนึง
จะเริ่ม ปรุงแล้วนะครับ
ใส่รสดี ใส่เกลือด้วย ทำกับข้าวต้องใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง
เอานี่บักพริก
หอมแดง
พริกสด
พริกมาแล้ว
จากสวน
หอมแดงก็ใส่ลงไป พริกสด มาพริกหรอพริกหรอ
พริกเหรอ
ทำมกหัวก็ต้องมาใส่พริกหลอมันยังแซ่บ พริกหลอก็คือพริกสด ก็ใส่ลงไป ใส่ผักอีตูลงก่อน ต้มสุกแล้ว ใส่เครื่องปรุงใส่ตะไคร้ใส่พริก เครื่องปรุงแล้วก็หวกลง แกงหวก ทั้งแกงทั้งหมกทั้งแกงมานี่
อันนี้แกงหน่อไม้ใส่หมกฮวก
แกงหน่อไม้ส้มใส่หวก
อ่าฮะ
เนี่ยใส่พริกล้อด้วย
อันนี้
หมกหวก
หมกฮวก
นี่จะสุกแล้ว สักครู่ ใส่ผักอีตูลงไปหอมๆแล้วก็ฝาหม้อปิด ด้วยฝาหม้อ รอสักครู่ก็สุกได้กินแล้วโอ้
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
แกง เสร็จแล้วแกงหวกใส่น้ำมันส้มอันนี้หมกฮวก พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้ยายเฒ่าหิวข้าวแล้ว มาแล้วมาแล้วหมกฮวกใส่ผักอีตู
จะแซ่บป่ะครับ
แซ่บบอ
ยอด
โอ้พริกเหรอ
จะว่านี่คุณยายเท่าจะได้กินฮวกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็จะลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปของพวกเรา สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ครับ
แล้ว